คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดอกเตอร์จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ ใครบ้างคะที่เป็นคนคิดมากค่ะ ยกมือขึ้นมาได้เลยค่ะ หลายคนนะคะยอมรับตัวเองค่ะว่าเป็นคนคิดมากค่ะ ซึ่งจะบอกว่าโดยส่วนใหญ่นะคะ คนอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีนะคะ จะเป็นคนที่มีอาการของความคิดมากค่ะ จากงานวิจัยนะคะ พบว่าจำนวนคนถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวเลขค่ะ นั่นหมายความว่า ร้อย คนนะคะ จะมีคนที่คิดมากถึง เจ็ดสิบสาม คนค่ะ ในวัยทำงานอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีค่ะ อาการคิดมากคืออะไร อาการคิดมากก็คือเป็นความคิดที่ฟุ้งนะคะ ความคิดเตลิด คิดวนไปเรื่อยค่ะ วนเวียนกับเหตุการณ์ วนเวียนกับสถานการณ์ต่างๆค่ะ ยากที่จะหยุดคิดนะคะ หรือควบคุมความคิดค่ะ สังเกตนะคะว่าคนที่คิดมากค่ะ เมื่อมีใครก็ตามมาบอกเขาว่า อย่าคิดมากเลย เลิกคิดเถอะ คิดไปก็เท่านั้นแหละ เขาจะรู้สึกอยู่ในใจค่ะ ฉันก็อยากนะ แต่มันทำไม่ได้เธอ เธอมาพูดว่าอย่าคิดมาก อย่าคิดมาก เธอลองเป็นฉันสิ จริงๆแล้วอาการคิดมากค่ะ เมื่อยิ่งคิดมากนะคะ มันจะยิ่งส่งผลเสียนะคะ ต่อระบบวิธีคิดของเรา ต่ออารมณ์ความรู้สึกของเรา และต่อพฤติกรรมของเราค่ะ เพราะว่าอาการคิดมากนี้สามารถแบ่งนะคะ ออกมาได้ค่ะ เป็นสองแบบหลัก บางคนนะคะ ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นคนคิดมากแบบไหนแน่นะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะ แบบแรกเป็นแบบใด แบบแรกนะคะ ก็คืออาการคิดมากนั้น เป็นการคิดวนซ้ำไปซ้ำมาค่ะ ในเรื่องอดีตที่เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องที่คิดนั้นเนี่ย มันยังสร้างความรบกวนทางจิตใจอยู่นะคะ เช่น เราอาจจะนำเสนออยู่ที่หน้าห้องนะคะ แล้วก็พอเราพูดเสร็จมาปุ๊บ เรารู้สึกเราพูดได้ไม่ดีค่ะ เรารู้สึกว่าเราพูดได้ไม่ประทับใจค่ะ เรารู้สึกว่าเราตอบคำถามได้ไม่ดี หรือว่าอาจจะมีอาการที่เรียกว่าสะดุดขณะพูดนะคะ หรือเกิดอาการประหม่าขณะพูดค่ะ พอลงมาแล้วก็รู้สึกกับตัวเองว่าฉันพูดไม่ดีเลยอะ สงสัยคนจะต้องนินทาฉันแน่เลย ตอนฉันเสนอความคิดในที่ประชุมน่ะ ความคิดของฉันมันต้องไร้สาระแน่เลย ฉันตอบคำถามได้ไม่ดีแน่เลย สงสัยนะมันจะต้องมีผลกับเรื่องของการประเมินการทำงานของฉันแน่เลย ฉันไม่ได้เรื่องเลยอะวันนี้จะทำยังไงดีอะจะเดินออกไปยังไงจะมองหน้าเขายังไงเดี๋ยวหัวหน้าต้องเข้าใจผิดเราแน่เลยเดี๋ยวหัวหน้าจะต้องผิดหวังในตัวเราแน่เลย เห็นไหมคะลักษณะความคิดแบบนี้ค่ะจะเป็นการคิดวนคิดซ้ำค่ะกับเหตุการณ์อดีต ดูง่ายๆเลยนะคะว่าคนที่คิดมากค่ะมันจะเกิดเป็นความรู้สึกผิดค่ะ หรือความรู้สึกละอายใจหรือความรู้สึกว่ากังวลใจอยู่ในตัวเองนะคะอยู่สูงมากเลยว่าเรานั้นไม่ดีพอเรานั้นทำได้ไม่ดีนะคะหรือหากเราจะต้องส่งงานอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเราจะต้องส่งงานแต่ปรากฏว่าเราส่งงานเนี่ยอาจจะเรียกว่าส่งงานตามเวลาเลยพอดีเป๊ะซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยเป็นแบบนี้ค่ะพอเราส่งงานตามเวลาพอดีเป๊ะงานนี้เรารู้สึกเราไม่เต็มที่หรือว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่เราอยากจะทำมากพอ บางครั้งหลังจากส่งแล้วเราก็จะมานั่งกังวลค่ะว่าเอ๊ะเนี่ยสิ่งที่เราส่งไปเนี่ยหัวหน้าจะพอใจไหมนะเอ๊ะเขาจะว่าเราไหมนะว่าเราไม่มีความรับผิดชอบเพราะเราส่งตามกำหนดเวลาปกติแล้วหัวหน้าเขาชอบคนที่ส่งก่อนเวลาเอ๊ะสงสัยเนี่ยเขาจะต้องมองแน่เลยว่าเราเองทำงานไม่เต็มที่เราถึงส่งงานเนี่ยช้ากว่าโดยปกติเห็นไหมคะลักษณะการวนซ้ำแบบนี้ค่ะเป็นการวนในสิ่งที่เรานั้นทำมาเรียบร้อยแล้วมีอีกแบบนึงค่ะเป็นการคิดกังวลค่ะเป็นความคิดมากในสถานการณ์อนาคตค่ะยังไม่เกิดขึ้นเลยนะคะแต่ว่าตัวเราเองค่ะจะคิดล่วงหน้าไปก่อนเขาเรียกว่าเป็นการคิดมโนไปในทางลบนะคะเช่นเราจะคิดล่วงหน้าไปก่อนแล้วว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรานะคะเอ๊ะถ้าวันหนึ่งเราเกิดไม่สบายขึ้นมาเอ๊ะถ้าวันหนึ่งค่ะคนที่รักของเราจากไปเอ๊ะถ้าวันหนึ่งเรานั้นนะคะเกิดมีปัญหาทางด้านของประสบปัญหาทางด้านการเงินขึ้นมาเราจะอยู่อย่างไรเราจะทำอย่างไรเขาเรียกว่าคิดกังวลไปก่อนล่วงหน้าค่ะคิดมโนไปก่อนล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นเห็นคนนึงค่ะอาจจะเรียกว่าเพื่อนของเรามาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเองถูกหัวหน้านะคะบอกว่าอาจจะต้อง มีการลดนะคะจำนวนคนในบริษัทอาจจะต้องมีการแจกซองขาวค่ะในบริษัทเกิดขึ้นเพื่อนเล่าให้เราฟังว่าบริษัทเขาเกิดมาตรการแบบนี้ค่ะตัวเราก็มานั่งวิตกจริตแล้วค่ะว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่นะบริษัทของเราค่ะจะเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมาล่ะ เอ๊ะและตัวเราล่ะจะเป็นคนหนึ่งซึ่งถูกยื่นซองขาวหรือว่าถูกจ้างให้ออกไหมนะอาการคิดมากแบบนี้ค่ะเป็นการคิดมโนภาพในสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเลยนะคะแต่เรานั้นพยายามจินตนาการหรือสร้างเงื่อนไขค่ะที่จะทำให้เรานั้นจนตรอก พอความคิดมากเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นเริ่มอยู่ไม่นิ่งค่ะ ตัวของความคิดของเราก็ทำให้เรานั้นไม่มีสมาธิค่ะ และอาจส่งผลต่อพฤติกรรมนะคะ ทำให้พฤติกรรมของเรานั้นมีลักษณะของความลังเลใจ หรือเวลาเราจะต้องพูด เราจะต้องแสดงพฤติกรรมออกมาค่ะ เลยทำให้เราแสดงพฤติกรรมของความไม่มั่นใจออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นอาการแบบนี้มันก็จะวนนะคะ ไปมาแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลย ถ้าจะว่านะคะ อาการคิดมากเนี่ย ถ้าเราเกิดในระดับน้อยๆ มันก็พอจะดีนะคะ เพราะว่าการคิดมากมันเป็นตัวสัญญาณที่จะบ่งบอกว่า เอ๊ะ เรานั้นทำอะไรได้ไม่ดีหรือเปล่า เรามีความสับเพร่าอะไรหรือเปล่า และทำให้เราต้องคิดมาทบทวนค่ะ หรือทำให้เราต้องระวังมากขึ้น แต่ถ้าหากอาการคิดมากค่ะ เกิดในระดับที่มากขึ้น หรือในระดับที่รุนแรงค่ะ หรือมีการคิดมากในระยะเวลานานๆ เราจะสร้างให้สมองของเรานั้นติดกับดักของความคิดตัวเองนะคะ ยากเหลือเกินที่จะสลัดความคิดลบๆไปค่ะ และมันก็จะผุดคำถามขึ้นมา โอ้โห อยู่ในสมองตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ย ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้รู้สึกแย่มากขึ้น และมากไปกว่านั้น มันยังจะมีความคิดคิดแทนคนอื่นสิคะ คิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา คิดว่าถ้าเราเป็นเขา เราจะคิดยังไงดีล่ะ เพราะฉะนั้นการยิ่งคิดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วการเอาตัวเองไปอยู่ในตัวคนอื่นตลอดเวลา หรือเอาตัวคนอื่นมาอยู่ในเราตลอดเวลาค่ะ เป็นการอยู่ภายใต้ไม่ใช่ภาวะของการเอาใจเขามาใส่ใจเรา แต่เป็นการอยู่ภายใต้ที่รู้สึกว่าเราแย่มากขึ้นนะคะ เราเครียดมากขึ้น เรากังวลมากขึ้น เรียกว่ามันเป็นภาวะที่มันไม่ใช่ว่าเข้าใจในตัวเขานะคะ แต่คิดว่าเรานั้นเป็นตัวปัญหา หรือคิดว่าเขาคงรู้สึกไม่ดีแน่ๆ กับสิ่งที่เราเกิดขึ้น อันนี้จะเป็นคนละเรื่องกัน ซึ่งถ้าคิดวนเวียนแบบนี้ค่ะ อาการคิดมากมันก็จะยิ่งสร้างภาระให้กับตัวเรามากขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณผู้ฟังทุกท่านได้ทราบในเรื่องของตัวของอาการของความคิดมากไปแล้วนะคะ สำหรับครั้งนี้ค่ะ ในคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงสัญญาณเตือนค่ะว่าจะมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างค่ะ ที่จะเริ่มบ่งชี้แล้วว่าเรานั้นมีอาการของความคิดมากนะคะ แล้วก็วนซ้ำบ่อยๆในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ติดตามฟังนะคะ เพื่อเราจะได้รู้เท่าทันตัวเองมากขึ้นนะคะ แม้ว่าณวันนี้เราจะเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ณวันหน้าค่ะ ตั้งเป้าตัวเองใหม่ค่ะว่าเราเองจะเป็นคนที่หลุดกรอบจาก เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้ และอยู่ในคนที่อยู่ในระดับของ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ถ้าคิดแล้วค่ะ จะคิดได้ดีมากขึ้นค่ะ ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาติดตามกันต่อว่าสัญญาณเตือนค่ะ บ่งชี้ของอาการคิดมาก คืออะไรกันบ้าง ครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ